ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้ครับ หนึ่ง. การตกชั้นและความต้องการ refresh ที่เร่งด่วน มาเริ่มต้นกันที่จุดที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับแฟนบอลก่อนเลยนะครับคุณผู้ฟังเลสเตอร์ซิตี้ต้องหล่นชั้นจาก Premier League เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ Premier League ที่เคยเป็นเวทีของพวกเขา ตอนนี้ต้องกลายเป็นอดีตไปแล้ว และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ก็คือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในรอบไม่กี่ปีมานี้ด้วยซ้ำนะครับ เลสเตอร์และเซาท์แฮมป์ตันต่างก็ตกชั้นมาแล้วถึง สอง ครั้งใน สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา คือมันไม่ใช่แค่การตกชั้นธรรมดาธรรมดา แต่มันบ่งบอกถึงปัญหาบางอย่างที่สะสมมานานในทีมเลยครับคุณผู้ฟัง ลองคิดดูสิครับคุณผู้ฟัง จากทีมแชมป์ Premier League กลายมาเป็นทีมที่ตกชั้นถึง สอง ครั้งในเวลาแค่ สาม ปี มันเหมือนกับว่าคุณกำลังวิ่งแข่งมาราธอน แล้วจู่ๆก็สะดุดหกล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ แหล่งข่าวของเราก็บอกไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นอีกทีมที่ต้องการการ refresh หรือการปรับปรุงยกเครื่องใหม่ทั้งหมดอย่างเร่งด่วน คำว่า refresh ในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงแค่การซื้อนักเตะใหม่ไม่กี่คนนะครับ แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง แนวคิด และทิศทางของสโมสรใหม่ทั้งหมดเลยทีเดียว เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ทำงานหนักไปแล้ว ก็ต้องกดปุ่ม restart ใหม่ทั้งหมด เพื่อให้กลับมาทำงานได้ลื่นไหลอีกครั้งนั่นแหละครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ส่วนตัวผมมองว่าการตกชั้นครั้งนี้ของเลสเตอร์ มันเป็นเหมือนการส่งสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่เลยครับ สโมสรอาจจะเคยยึดติดกับความสำเร็จในอดีตมากเกินไป จนมองข้ามสัญญาณอันตรายเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นมาตลอด การตกชั้นเป็นเหมือนการบังคับให้พวกเขาต้องกลับมามองตัวเองอย่างจริงจังอีกครั้งว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ และเราจะกลับมายืนหยัดได้อย่างไร มันคือโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ก็เป็นบททดสอบที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยเลยนะครับคุณผู้ฟัง สอง. ตลาดซื้อขายที่เงียบเหงา ขาออกมากกว่าขาเข้า ทีนี้มาดูเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์กันบ้างครับ ซึ่งปกติแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลตื่นเต้นที่สุด เพราะจะได้เห็นนักเตะใหม่ๆเข้ามาเสริมทีม แต่สำหรับเลสเตอร์ซิตี้แล้วต้องบอกว่าบรรยากาศดูจะเงียบเหงาไปสักหน่อยครับ แหล่งข่าวชี้ชัดเลยว่าเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวมากนักในตลาดซื้อขายช่วงฤดูร้อน โดยมีนักเตะย้ายออกมากกว่าย้ายเข้า ฟังดูแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับคุณผู้ฟัง ในขณะที่ทีมอื่นเขาเสริมทัพกันครึกโครม เพื่อเตรียมตัวลุยศึกแชมเปี้ยนชิพที่ดุเดือด แต่เลสเตอร์กลับสวนทางด้วยการปล่อยนักเตะออกไปมากกว่า นี่มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะไปออกรบ แต่กลับต้องปล่อยทหารเก่งๆออกจากกองทัพ แล้วก็ยังไม่ได้เสริมทัพใหม่เข้ามาทดแทนเท่าที่ควร แน่นอนว่าการปล่อยนักเตะออกก็อาจจะเป็นมาตรการที่จำเป็น เพื่อปรับโครงสร้างทีมและลดภาระค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องปรับตัวเข้ากับชีวิตในแชมเปี้ยนชิพที่รายได้มันต่างจาก Premier League ลิบลับเลยครับ แต่ในมุมของแฟนบอลแล้ว มันก็อดคิดไม่ได้ว่า แล้วแบบนี้จะเอาใครมาช่วยทีม ขุมกำลังของเราจะแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับทีมอื่น ๆ ได้จริงเหรอ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมคิดว่านี่คือสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเลสเตอร์กำลังประสบปัญหาด้านการเงินอยู่ครับ การที่ต้องปล่อยนักเตะออกไปเยอะกว่าซื้อเข้ามา มันไม่ใช่แค่เรื่องของแท็กติกเท่านั้น แต่มันคือการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งในระยะสั้นมันอาจจะทำให้ทีมดูอ่อนแอลงไปบ้าง แต่ในระยะยาวถ้าสามารถสร้างทีมใหม่ที่มั่นคงได้ ก็อาจจะเป็นผลดีครับ แต่ก็นะ แฟนบอลคงต้องทำใจหนักหน่อยครับ สาม. ปัญหาใหญ่ที่รออยู่ การหักคะแนนและงบประมาณที่จำกัด ประเด็นนี้ต้องบอกว่าหนักอกหนักใจแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้เป็นพิเศษเลยครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่อยู่นอกสนาม แต่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อผลงานในสนาม แหล่งข่าวระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ทีมจิ้งจอกดูเหมือนมีแนวโน้มที่จะถูกหักคะแนน และคาดว่าจะไม่มีงบประมาณในการใช้จ่ายมากเท่ากับคู่แข่งบางรายในการเลื่อนชั้น ฟังดูแล้วก็ท้อแทนเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง เหมือนกับว่าคุณกำลังจะลงแข่งวิ่งมาราธอน แต่ถูกกรรมการบอกว่า คุณต้องเริ่มจากเส้นสตาร์ทที่ไกลกว่าคนอื่น แล้วก็โดนหักเวลาไปอีกนะ มันทำให้สถานการณ์ของเลสเตอร์แย่ลงไปอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียว การถูกหักคะแนนมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของขวัญกำลังใจด้วย ลองคิดดูสิครับ นักเตะทุ่มเทเต็มที่ชนะมาได้ สาม แต้ม แต่จู่ๆก็โดนหักไปเฉยๆ มันบั่นทอนกำลังใจได้มากขนาดไหน นอกจากนี้เรื่องงบประมาณที่จำกัดก็เป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดที่ทำให้เลสเตอร์อยู่ในสถานะที่ยากลำบาก ในแชมเปี้ยนชิพนั้นการแข่งขันดุเดือดมากครับ ทีมไหนมีเงินลงทุนเยอะกว่า ก็มีโอกาสที่จะได้นักเตะฝีเท้าดีมาเสริมทีมได้มากกว่า แต่เมื่อเลสเตอร์มีข้อจำกัดตรงนี้ ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่า เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ แหล่งข่าวถึงกับบอกเลยว่า ปัญหาเหล่านี้ทำให้เลสเตอร์กลายเป็นทีมที่มีราคาต่อรองการเลื่อนชั้นกลับมา Premier League สูงที่สุดในบรรดา สาม ทีมที่ตกชั้น คือโอกาสของพวกเขาน้อยกว่าทีมที่ตกชั้นมาพร้อมกันอย่างอิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตันเสียอีกครับ นี่แสดงให้เห็นว่าบ่อนรับพนันและผู้เชี่ยวชาญ มองว่าเลสเตอร์มีเส้นทางที่ยากลำบากกว่าเพื่อนร่วมชะตากรรมคนอื่นๆ นั่นเองครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว เรื่องการหักคะแนนนี่แหละครับ คือจุดตายสำคัญที่ทำให้เลสเตอร์ต้องเจองานหนักกว่าทีมอื่นเยอะมากๆ มันคือภาระที่แบกไว้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มฤดูกาลเลยด้วยซ้ำ ถ้าสมมุติว่าโดนหักไปสัก เก้า หรือ สิบ แต้ม มันก็เหมือนกับต้องวิ่งไล่หลังคู่แข่งอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องงบประมาณก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้การ refresh ทีมทำได้ยากขึ้นไปอีก มันเหมือนกับว่าอยากจะซ่อมบ้าน แต่เงินไม่พอซื้อวัสดุดีๆ นั่นแหละครับ เป็นบททดสอบที่แท้จริงของบอร์ดบริหารเลยครับ ว่าจะแก้เกมนี้อย่างไร สี่. การจากไปของตำนานเจมี่วาร์ดี้อำลาสนาม พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ต้องพูดถึงการจากไปของตำนานอีกคนหนึ่งของสโมสรครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือเจมี่วาร์ดี้กองหน้าผู้เป็นสัญลักษณ์ของทีมมาอย่างยาวนาน แหล่งข่าวบอกว่ากองหน้าในตำนานได้ออกจากสโมสรไปเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว นี่คือข่าวที่ทำให้แฟนบอลใจหายไปตามๆกันเลยนะครับ เจมี่ วาร์ดี้คือชื่อที่อยู่คู่กับเลสเตอร์ซิตี้มาตั้งแต่สมัยที่ทีมยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพ จนกระทั่งคว้าแชมป์ Premier League เขาคือผู้ที่ยิงประตูสำคัญสำคัญให้ทีมมันนับไม่ถ้วน การจากไปของเขาจึงไม่ใช่แค่การเสียผู้เล่นฝีเท้าดีคนหนึ่งไป แต่มันคือการสูญเสียจิตวิญญาณของทีมไปเลยก็ว่าได้ เหมือนกับว่าทีมได้เสียหัวใจของตัวเองไป แหล่งข่าววิเคราะห์ว่าการจากไปของวาร์ดี้อาจเป็นมาตรการลดต้นทุนของสโมสรในการปรับตัวเข้ากับชีวิตในแชมเปี้ยนชิพ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดที่ตอกย้ำถึงปัญหาด้านการเงินของสโมสรนะครับ แม้ว่าวาร์ดี้จะอายุมากขึ้นแล้ว แต่ประสบการณ์และความเป็นผู้นำของเขาในสนามนั้นประเมินค่าไม่ได้เลย การที่ทีมต้องเสียผู้เล่นระดับตำนานไป ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ มันยิ่งทำให้แฟนบอลรู้สึกหดหู่เข้าไปใหญ่ มาติซีฟูเอนเต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ จะต้องเริ่มต้นชีวิตที่ King Power Stadium โดยไม่มีบริการของเจมี่วาร์ดี้ให้เรียกใช้ นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ของโค้ชคนใหม่เลยครับ ว่าจะหาใครมาทดแทนช่องว่างที่วาร์ดี้ทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องการทำประตูเท่านั้น แต่รวมถึงบทบาทในการเป็นผู้นำและแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่าการจากไปของเจมี่วาร์ดี้คือจุดสิ้นสุดของยุคสมัยหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงเลยครับ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ตำนานต้องจากไปในวันที่ทีมกำลังต้องการเขามากที่สุด แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็เป็นโอกาสให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ก้าวขึ้นมาพิสูจน์ตัวเอง แล้วสร้างตำนานบทใหม่ให้กับสโมสร แต่นั่นแหละครับ มันคือความกดดันและความคาดหวังที่หนักหนาสาหัสมากๆเลยทีเดียว ห้า. อัตราต่อรองการเลื่อนชั้น long shot ที่ท้าทาย มาดูตัวเลขที่น่าสนใจกันบ้างครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คืออัตราต่อรองการเลื่อนชั้นกลับสู่ Premier League ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนมุมมองของบริษัทรับพนันต่อโอกาสของแต่ละทีม สำหรับเลสเตอร์ซิตี้นั้น อัตราต่อรองการเลื่อนชั้นอยู่ที่ สี่ ต่อ หนึ่ง กับเบทเฟรดและ สี่ ต่อ หนึ่ง กับ TalkSport Bet และอัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ สิบสอง ต่อ หนึ่ง แหล่งข่าวจาก TalkSport ได้ให้คำนิยามสถานะของเลสเตอร์ไว้ว่า เป็น long shot หรือม้ามืดที่โอกาสน้อย โดยระบุว่า ในบรรดา สาม ทีมที่ตกชั้น เลสเตอร์เข้าใกล้การรอดมากที่สุด โดยจบอันดับที่ สิบแปด แต่พวกเขามีราคาต่อรองสูงที่สุดที่จะได้เลื่อนชั้นอีกครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพราะปัญหาภายนอกสนาม ซึ่งก็คือเรื่องการหักคะแนนและงบประมาณที่จำกัดนั่นเอง ลองเปรียบเทียบกับทีมที่ตกชั้นมาพร้อมกันนะครับคุณผู้ฟัง อิปสวิชทาวน์ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการเลื่อนชั้นกลับมา Premier League ทันที มีอัตราต่อรองที่จะเลื่อนชั้นอยู่ที่ สิบเอ็ด ต่อ สิบ กับ เบท สามหกห้า และ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง กับ TalkSport Bet ส่วนอัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ เจ็ด ต่อ สอง เห็นได้ชัดว่าโอกาสของอิปสวิชดูสดใสกว่าเลสเตอร์มาก ๆ เลยนะครับ เซาท์แฮมป์ตันมีอัตราต่อรองที่จะเลื่อนชั้นอยู่ที่ เจ็ด ต่อ สี่ กับ Betway และ หก ต่อ สี่ กับ TalkSport Bet ส่วนอัตราต่อรองที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ สิบเอ็ด ต่อ สอง แม้จะไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งเท่าอิปสวิชแต่ก็ยังดูมีภาษีดีกว่าเลสเตอร์อยู่พอสมควร ตัวเลขเหล่านี้บอกเราว่า บริษัทรับพนันและผู้เชี่ยวชาญ มองว่าเลสเตอร์ซิตี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ใหญ่กว่าเพื่อนร่วมชะตากรรมมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มการเล่นในสนามแล้ว แต่มันคือการต่อสู้กับปัจจัยภายนอกที่คุมได้ยาก มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ในมุมมองของผม ตัวเลขเหล่านี้มันก็สะท้อนความเป็นจริงได้อย่างโหดร้ายเลยนะครับ การที่ทีมตกชั้น แต่กลับมีอัตราต่อรองในการกลับขึ้นไป Premier League ที่สูงที่สุดในบรรดาทีมตกชั้นด้วยกัน มันเป็นเหมือนเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ ๆ ว่าเลสเตอร์พร้อมที่จะสู้จริงแค่ไหนในฤดูกาลนี้ การเป็น long shot ไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับ แต่มันแปลว่าต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นมากกว่าทีมอื่นเป็นเท่าตัว มันคือการพิสูจน์ว่าจิ้งจอกสยามยังคงมีเขี้ยวเล็บซ่อนอยู่หรือไม่ หก เปรียบเทียบกับทีมตกชั้นอื่นๆ อิปสวิชและเซาท์แฮมป์ตัน มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่านี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้อิปสวิชดูดีมีอนาคตที่สุด ความมั่นคง มันคือหัวใจสำคัญในโลกฟุตบอลเลยนะครับ การที่นักเตะรู้จักระบบ โค้ชรู้จักผู้เล่น มันสร้างความต่อเนื่องและทีมเวิร์กได้ดีกว่ามากๆ ถึงแม้จะเสียดาวซัลโวไป แต่โครงสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และแนวทางการทำทีมที่ชัดเจนทำให้พวกเขามีภาษีดีกว่าเลสเตอร์ และเซาท์แฮมป์ตันอย่างเห็นได้ชัด เจ็ด ชีวิตไม่ง่ายในแชมเปี้ยนชิพ ผู้ท้าชิงคนอื่นๆ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตในแชมเปี้ยนชิพมันไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับ สาม ทีมที่เพิ่งตกชั้นมา นอกจากการต้องแย่งชิงโควต้าเลื่อนชั้นกันเองแล้ว พวกเขายังต้องต่อสู้กับสโมสรที่แข็งแกร่ง และมีชื่อเสียงในแชมเปี้ยนชิพอีกหลายทีมเลยครับ ซึ่งแต่ละทีมก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นสู่ Premier League เช่นกัน ลองดูรายชื่อผู้ท้าชิงที่น่าจับตานี้สิครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ดาบคู่ ทีมนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พวกเขาเป็นหนึ่งใน สาม ทีมอันดับแรกในแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และแม้จะพลาดอันดับ สอง พวกเขาควรจะเลื่อนชั้นผ่านรอบเพลย์ออฟได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป และนั่นก็ทำให้คริสไวเดอร์ต้องเสียตำแหน่ง ตอนนี้พวกเขาได้รูเบนเซเลสเข้ามาแทน ซึ่งมีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนชิพจากการคุมเฮาซิตี้มาก่อน และได้ยืมตัวลูอี้แบรี่จากแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพ ดูเหมือนว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเชื่อว่าทีมของพวกเขานั้นดีอยู่แล้ว และแบรี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะพาทีมเลื่อนชั้นได้สำเร็จ แหล่งข่าวจากเดอะซันยังมองว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเข้าป้ายเป็นอันดับ สอง ในการเลื่อนชั้นอัตโนมัติด้วยซ้ำครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงมากๆ การที่เขาพลาดหวังเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มันเป็นบทเรียนที่ดี และการที่ทีมยังคงรักษาแกนหลักไว้ได้ บวกกับเสริมตัวที่ใช่ทำให้พวกเขากลายเป็นเต็งจ๋าอีกทีมหนึ่งเลยครับ คล้ายๆ กับทีมที่เคยพลาดแล้วกลับมาแกร่งกว่าเดิมนั่นแหละครับ แปด สรุปสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้และเส้นทางข้างหน้า คุณผู้ฟังครับ ถ้าให้ผมสรุปสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ ต้องบอกว่าเขาอยู่ในช่วงขาลงที่ต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้านจริง ๆ ครับ การตกชั้นซ้ำซ้อนในช่วงเวลาสั้นๆ ตลาดซื้อขายที่เงียบเหงา และการเสียผู้เล่นคนสำคัญ ปัญหาเรื่องการหักคะแนนและงบประมาณที่จำกัด การเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมบ่อยครั้ง และที่สำคัญคือการจากไปของเจมี่วาร์ดี้ตำนานของสโมสร ทั้งหมดนี้ทำให้เลสเตอร์กลายเป็นทีมที่มีโอกาสเลื่อนชั้นกลับ Premier League ยากที่สุด เมื่อเทียบกับทีมที่ตกชั้นมาพร้อมกันอย่างอิปสวิชและเซาท์แฮมป์ตัน มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าเส้นทางข้างหน้าของจิ้งจอกสยามนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารเลสเตอร์ซิตี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ